สวัสดีค่ะมาพบกับเจนอ้อดวงดีอินทีเรียดีไซน์เชียงใหม่นะคะ วันนี้เราจะมาไลฟ์ขายของขายตู้แผงทีวีนะคะ ว่าเราจะได้อะไรบ้าง ตรงนี้ตู้แผงทีวีในราคา 94,000 ดูนะคะ ดูสินค้าของเราตัวสีนะคะ สีเทา มีซ่อนไฟนะคะ และเรามีรางซ่อนไฟอยู่ด้านบนนะคะ มีรางซ่อนม่านในทั้งหมดนะคะ 94,000 ถ้าสนใจปักตะกร้าไว้ด้านล่างนี้แล้วนะคะ 5 4 3 2 1อ่ะหมดค่ะไปต่อค่ะมาค่ะ และนี่คือบาร์ในราคา 35,000 นะคะ เราก็จะมีการตกแต่งหวายนะคะ หน้าหวาย ข้างในสามารถจุของได้เยอะเลยนะคะ มาถึงส่วนในครัวนะคะ ในครัววันนี้ปักตะกร้าสวยเลยงานครัววันนี้พร้อมซิงค์นะคะ อยู่ที่ราคาเดี๋ยวขอดูราคาหน่อย 130,000 กว่าบาท มีลิ้นชักตู้เก็บของนะคะ หลากหลายชั้นมาก และ top ด้วยหินนะคะ ทนทานและแข็งแรงดีไซน์สวยงามค่ะ
โถงสอง
ในห้องนี้120,000ค่ะ ดูสิคะว่าเราได้อะไรบ้าง มีตู้นะคะแล้วก็จะมีในส่วนอะไรเนี่ยโต๊ะเครื่องแป้งลิ้นชัก แล้วก็จะมีตู้ทั้งสองฝั่งนะคะการใช้สอยก็คือสามารถวางสิ่งของ แล้วก็เสื้อผ้าได้ครบได้จุเลยแน่มีงานหวายตกแต่งด้วยหวายนะคะ ข้างในจุของได้เสื้อผ้า และกระเป๋าเดินทาง กว้างมากเลยนะคะ ในราคาทั้งหมดนี้คือ 120,000 บาทค่ะ ถ้าชอบนะคะ